ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์ได้ทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์และพระองค์ทรงรักษาข้าพระองค์ให้หายพี่น้องตรงตัวตามพระวจนะของพระเจ้านะคะ พระเจ้าทรงรักษาเราให้หายเมื่อเราขอต่อพระองค์นะคะไม่เพียงแค่ความเจ็บป่วยด้านกายภาพเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยภายในความรู้สึกความคิดของเรานะคะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นในทิศทางที่พระเจ้าให้เราเป็นนะคะเรารู้ว่ากำลังของมนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะช่วยได้นะคะไม่สามารถที่จะแก้ไขด้วยกำลังของตัวเองได้แต่เรามีพระคุณของพระเจ้านะคะที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเราในทุกเวลานะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเจ็บป่วยสิ่งใดนะคะให้เราทูลขอต่อพระองค์ขอความช่วยเหลือจากพระองค์แล้วพระองค์จะทรงรักษาเราให้หายตามตัวตรงนี้เองนะคะพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงนะคะดังนั้นถ้าพี่น้องเจ็บป่วยขอพระเจ้ารักษาเราให้หายโดยพระคุณของพระองค์นะคะบางครั้งเรารู้สึกว่าเราต้องต่อสู้กับอำนาจมืดวิญญาณชั่วมันอาจจะเป็น อะไรที่เราเปิดช่องทางให้กับมารซาตานเข้ามาแล้วนำความเจ็บป่วยมาให้แต่สิ่งหนึ่งพี่น้องอย่าลืมนะคะว่าเรามีพระคุณของพระเจ้าเรามีความช่วยเหลือของพระองค์ พระเจ้าเคยสอนข้าพเจ้าว่าพระคุณของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่านะคะยิ่งใหญ่กว่าความเจ็บป่วยของเรายิ่งใหญ่กว่าปัญหาของเรามากมายนะคะเราไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับมารซาตานเท่าไหร่นะคะ บางครั้งเราอธิษฐานเราขับไล่มันแต่มันก็อาจจะไม่ไปนะคะหรือมันไปแล้วมันก็กลับมาอีกนะคะวนเวียนอยู่แบบนี้แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือพระคุณของพระเจ้าพี่น้องเราประกาศพระคุณของพระเจ้าอยู่เหนือความเจ็บป่วยของเรานะคะเช่น เหมือนที่พระเยซูนะคะ พระเยซูเนี่ยพระองค์ไม่ได้ขับไล่มารซาตานนะคะแต่พระเยซูทรงโต้โต้แย้งกับมันนะคะทรงโต้แย้งกับมารซาตานนะคะพระเยซูพูดสวนนะคะแล้วก็พูดหักล้างมารซาตานพระองค์ไม่ได้ขับไล่นะคะไม่ได้ขับไล่ไปเพราะฉะนั้นบางครั้งเราเสียเวลาขับไล่มารซาตานแต่มันอาจจะไม่ได้ผลนะคะลองทำแบบพระเยซูดูนะคะลองพูดตอบโต้กับสิ่งที่มันโกหกเราถ้าเราเจ็บป่วยอยู่นะคะเราจะพูดว่า เราไม่ได้เป็นคนเจ็บป่วยเพราะว่าพระเจ้าได้ประทานพระคุณให้กับเราในการที่เรามีสุขภาพดีเราจึงหายป่วยเราประกาศว่าเราหายป่วยโดยพระคุณของพระเจ้าเราประกาศว่าเราประสบผลสำเร็จโดยพระคุณของพระเจ้าเราประกาศว่าเรามั่งคั่งเรารุ่งเรืองขึ้นเรามีสติปัญญาโดยพระคุณของพระเจ้านะคะ ในโลกนี้มารซาตานอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราทำอะไรไม่สำเร็จนะคะแต่พี่น้องพูดสวนกับมันนะว่าซาตานเอ้ยเจ้าอย่าโกหกเราเลยนะคะเราไม่ได้เป็นคนที่ล้มเหลวเพราะว่าเราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จโดยพระคุณของพระเจ้าเพราะเรามีพระคุณของพระเจ้าพระคุณของพระเจ้ามีชัยชนะอยู่เหนือทุกสิ่งนะคะและเป็นสิ่งที่แน่นอนตามพระวจนะของพระองค์นะคะ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่พระเจ้าที่ พระองค์ไม่ได้ตอบเรานะปัญหาอยู่ที่ความเชื่อ พี่น้องเชื่อมากพอไหม พี่น้องเชื่อง่ายๆไหมว่าแค่เราขอพระเจ้าก็ตอบเรานะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ